บอกมองว่าไม่ค่อยเห็นเราจากหน้าจอเหมือนว่าเราต้องเตรียมตัวที่จะผันตัวออกจากวงการบันเทิงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันไม่ได้เตรียมตัวจะออกหรอกค่ะ คือถ้ามีให้หนูทำหนูก็ทำแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อืม คนก็เลยน้อยใจว่าทางช่องไม่ป้อนงานให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนู
อืม
ก็เขาคงมีไปงานช่องหนูก็มีนะคะ แต่ละครหนูก็ไม่รู้มันก็อยู่ที่ค่ายเสนอไปด้วย
อืม แล้วเรามี
มากกว่า
จริงไหมคะว่าที่เราน้อยใจ
อืม เออ
เฉยๆค่ะ ก็หนูไม่ได้แบบดิ้นรนที่จะแบบอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไงคือพ่อก็บอกว่ากลับไปช่วยงานที่บ้านดีกว่า
อืม
แต่มันก็มีกระแสมาว่าแบบว่าเป็นเพราะว่าเราเล่นละครแบบว่าไม่ค่อยแบบเข้าตาไม่ค่อยแบบบทบาทไม่ถึงอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็เลย
เหมือนแบบ อืม เออ
อาจจะเป็นใช่อาจจะเป็นที่หนูด้วยมั้งคะที่หนูแบบอาจจะไม่เข้าตาผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรหนูก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ไม่ป้อนให้
ค่ะ
ถ้าเขาให้เล่นก็เล่นถ้าไม่ให้เล่นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเล่นหนูก็คงทำดีที่สุดเท่าที่หนูทำได้
ยัง
มีผู้ใหญ่เรียกเข้าไป
อยู่แล้ว
แต่หนูอยากจะ
คุยไหมครับประเด็นเนี้ย
อืม
ผู้ใหญ่เข้าไปคุยไหมคะเรื่องละคร
ยังค่ะ
เรามีคิดไหมครับเกี่ยวกับแบบว่ามีเด็กรุ่นใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีก็น้องใหม่ๆเขาก็ต้องแบบเนอะตอนนี้เราก็หนูก็ไม่ได้แบบคืออยากอยู่ตรงนี้อยู่แล้วหนูไม่ได้อยากดังหรือไม่ได้อยากอะไรไงคือถ้ามีงานให้ทำก็ก็ทำคือในเมื่อเราก็เข้ามาแล้วถูกไหมคะแต่ถ้าแม่บอกว่ากลับไปอยู่บ้านไปช่วยแม่ที่บ้านดีกว่า
อืม อืม
สัญญากับทางที่ช่องจะเหลืออีกประมาณกี่ปี
คือออก
ก็หมดตุลาปีหน้ามา
แอบเสียดายโอกาสไหมครับเพราะว่าสัญญาก็ยังเหลือเยอะเยอะอยู่แต่ว่างานเรา
อืม
เกือบปีนึงเลยนะ
ก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะก็ถ้ามีก็ทำถ้าไม่มีก็แค่นั้นแหละก็ไม่ได้อะไรมา
อืม มีคิดไว้ไหมครับว่าจะต่ออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามีทางผู้ใหญ่ป้อนงานมาให้
ถ้ามีก็ต่อค่ะ
อืม
ก็เราก็บุญคุณเนาะเขาก็ ทำให้เราแบบดังมาได้ขึ้นมาได้
ก็คือไม่มีการ fade ตัวออกจากวงการแน่นอนใช่ไหมครับ
ถ้าแบบยังมีงานให้หนูทำเรื่อยๆหนูก็ไม่ออกอยู่แล้วค่ะคือไม่ได้ออกแบบออกเต็มตัวแบบนี้ค่ะคือแบบถ้าไม่มีก็ไม่แค่ไม่อยู่ที่นี่แค่นั้นเองค่ะ
มีลังเลไหมคะว่าพอหมดสัญญาแล้วจะต่อไม่ดีต่อดีไม่ดีสำหรับเราตอนนี้เราลังเลไหม
อืม
ก็มีบ้างเลยค่ะถ้าแบบถ้ามีงานก็อยากอยู่แต่ถ้าไม่มีงานก็ไม่อยากอยู่กรุงเทพเลย
เคยเข้าไป
กลับไป
อืม
เคลียร์ใจกับผู้ใหญ่ไหมคะว่าแบบเอ้ย
อยู่ภูเก็ตดีกว่า
เคยเข้าไป
พี่ทำไมงานน้อย
ทำไม
ขอเขา
ลงอะไร
เออ
ไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอยากเล่นละคร
อย่างเงี้ย
เคย
ไม่เหรอครับ
ได้เคลียร์กับผู้ใหญ่
เคยอยากจะเข้าไปบ้างไหมครับ
ก็อยากจะเข้าไปเหมือนกันค่ะแต่แบบเราไม่ใช่คนที่แบบ เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ใช่ไปขอเขาหรือว่าอะไรแบบนี้แต่
แต่เหมือนเราไม่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เหมือนกับเราไม่ได้เลือกงานนะแต่ผู้ใหญ่ไม่ให้งานอย่างนี้จริงไหมคะ
อืม
มันก็อยู่ที่ว่าเขาหนูอาจจะแบบ ยังทำตัวแบบไม่ถึงที่เขาจะต้องเอาแบบนี้มั้งคะ
เออ
ก็แบบอาจจะมีคนเก่งๆกว่าหนูเยอะหนูก็ไม่อะไรอยู่แล้วไม่เป็นไรค่ะ
เราคิดว่าที่ผู้ใหญ่ไม่ให้งานมันเป็นเพราะอะไรคะเคยคิดไหมคะว่าทำไมเขาไม่ให้งาน
อืม
อาจจะเป็นเพราะตัวมี่เองมากกว่าด้วยแหละมั้งคะอาจจะแบบส่วนหนึ่ง
อืม
ที่บอกว่าเป็นเพราะตัวมี่เองนี่คือหมายถึงว่า
ก็อาจจะแบบหนูพูดแบบนี้แหละแบบยังไม่ยอม
เออไม่พัฒนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
รู้จักโตหรือว่าอะไรแบบนี้ไง ก็บ้านภาษาบ้านเราก็ติดใต้เนอะมันก็ติดเนอะ
เออ
จะไปเรียน
ยิ่งกลับไปยิ่งติดทองแดงเต็มเลยล่ะค่ะ
จะมีแบบว่าไปเรียนการแสดงอะไรงี้เพิ่มไหม
ก็มีถ้าหนูตั้งใจพูดให้ดีหนูก็พูดได้แต่หนูแบบ ชอบเอิดนะชอบเอาคำใต้มาพูดนี่แหละ
ที่ผ่านมาผู้ใหญ่เคยแบบติติงเรื่องอะไรมากที่สุดไหมที่ผ่านแบบ
เรื่องพูดนี่แหละค่ะ
เรื่อง
อืม
นอกนั้นเรื่องนิสัยหรือการทำงานอะไรไม่เคยบ่น ใช่ไหมคะ
แสดงปัญหาหลักๆคือการใช้ภาษาตอน
ก็หนูไม่ได้พูดไม่ชัดออกภาษาอังกฤษถูกไหมคะหนูจะออกแบบทองแดงมากกว่า
ซึ่งถ้าเทียบแล้วมันเหมือนเป็นปัญหาที่ดูเล็กน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ภาษาเราเนาะบ้านเกิดเราอะเนาะแล้วเราเด็กบ้านนอกอยู่แล้วด้วยไง
สุดท้าย
ถ้ากลับ หมายถึงว่าถ้ากลับไปบ้านเกิดเงี้ยจะไปมีแบบตีตลาดที่นู้นไหมอย่างบางคนก็แบบไปดังที่ใต้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรามองตรงนั้นไหม
แล้วหนูจะไปดังยังไงที่ตาย
ร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็หนูก็ไปขอไอ้พวกก็ไข่หนูก็ขอไปร้องด้วยหนูชอบหนูก็ชอบอยู่แล้ว
<chuckles> คืออยากเป็นตลกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็แบบร้องเพลงใต้ก็โอเคหนูก็เพลงเขาความหมายดีอยู่แล้วถูกไหมคะ
เออ ก็ยืนยันเลยว่าไม่ได้น้อยใจทางช่อง
คือมีงานอะไรให้ทำก็ทำแค่
สวัสดีครับขอต้อนรับแขก
เออ
นั้นแหละค่ะ
ผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
โอเคครับ
ใช่อยู่ที่ผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ
เข้าสู่งานแถลงข่าว